สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราต้องหยุดฟังแล้วก็คุยกันเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตทางการเงินของเราค่ะ ภัยคุกคามกำลังคลืบคลานเข้ามาในบัญชีบำนาญแล้วก็มูลค่าบ้านที่เราผ่อนมาทั้งชีวิตนะคะ พรรคแรงงานในฐานะรัฐบาลกำลังถูกกดดันให้หาเงินหลายหมื่นล้านปอนด์และข้ออ้างที่พวกเขาใช้ในการเก็บภาษีเพิ่มจากคนเกษียณก็คือ ทรัพย์สินเหล่านี้มันเกิดเองจากโชค นี่คือการดูถูกความรับผิดชอบแล้วก็เหงื่อทุกหยดที่เราทุ่มเทในต่างแดน ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าแผนการนี้จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในวัยชราของเรายังไง ห้ามพลาดแม้แต่วินาทีเดียวนะคะ ทุกรัฐบาลเนี่ยก็มีปัญหาเดียวกันค่ะ ก็คือการหาเงินเนาะรัฐบาลชุดนี้ก็เช่นกันค่ะ พวกเขาเนี่ยจะต้องหาเงินก้อนใหญ่ประมาณ 30,000 ถึง 40,000 ล้านปอนด์นะคะ เพื่อมาเติมเต็มช่องว่างทางงบประมาณค่ะ และพวกเขาก็กำลังหันมามองที่ความมั่งคั่งของคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่เองค่ะเรเชล รีฟส์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยืนยันว่า แนวคิดการเก็บภาษีความมั่งคั่งเนี่ยยังคงเป็นปรัชญาหลักของพรรคนะคะคำถามก็คือ แผนภาษีเนี้ยจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในวัยชราของชุมชนในสหราชอาณาจักรยังไงบ้าง นี่คือสิ่งที่พวกเราต้องทำความเข้าใจอย่างถ่องแท้ค่ะ แล้วก็เตรียมพร้อมรับมือกันนะคะ ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่การเก็บภาษีค่ะเพื่อนๆ แต่อยู่ที่เหตุผลที่พวกเขาใช้ในการเก็บเงิน พวกเขาอ้างว่ามูลค่าบ้านที่สูงขึ้น หรือว่าเงินบำนาญที่เติบโตขึ้นเนี่ย มันเป็นผลมาจากกำไรที่ไม่ต้องลงแรง หรือว่าได้มาสบายๆ ซึ่งก็เป็นการดูถูกความรับผิดชอบส่วนบุคคลของเราอย่างมากเลยนะคะ ว่าหรือเปล่าเอ่ย อย่างพวกเราคนไทยที่อยู่ในต่างแดนเนาะ การสร้างความมั่นคงเนี่ยต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนในพื้นที่หลายเท่าเลยนะคะ เราต้องต่อสู้กับภาษาวัฒนธรรม แล้วก็ความห่างไกลจากบ้านเกิดเมืองนอน ความมั่งคั่งที่เรามีจึงไม่ใช่แค่ตัวเลขค่ะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความสำเร็จในการสร้างชีวิตใหม่ การมาบอกว่ามันคือโชคเนี่ย ก็เลยเป็นสิ่งที่ไม่น่ายอมรับได้นะคะ จากแหล่งข่าวนะ มาดูกรณีที่ใกล้ที่สุดค่ะ ก็คือเรื่องบ้านของเรานะคะ รัฐบาลมองว่ามูลค่าบ้านที่เพิ่มขึ้นก็คือกำไรที่ต้องเก็บภาษีค่ะ ทั้งๆที่เราต้องเจอทั้งดอกเบี้ยมหาศาลเนาะ ค่าซ่อมแซม ค่าบำรุงรักษา แล้วก็ค่า Council Tax ที่จ่ายมาอย่างต่อเนื่อง บ้านก็คือหลักประกันสำหรับวัยเกษียณ การเก็บภาษีจากมูลค่าบ้านที่ผ่อนหมดแล้วเนี่ย จึงเป็นการลงโทษการวางแผนการเงินที่ชาญฉลาดของเราค่ะ คือเงินที่เราจ่ายให้กับธนาคารตลอดหลายสิบปีมันก็มากกว่ากำไรที่แท้จริงจากการขึ้นของราคาบ้านซะอีก การลงทุนด้วยแรงกายนะคะ ไหนจะเป็นค่าซ่อมแซม ค่าบำรุงรักษา ค่า Council Tax ที่เพิ่มขึ้นทุกปี นี่คือการลงทุนด้วยแรงกายแล้วก็เงินสดอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่แค่กำไรแบบลอยๆสำหรับพวกเราหลายคนนะคะ บ้านก็คือหลักประกันสำหรับวัยเกษียณใช่ไหมคะ เป็นที่ที่เราไม่ควรถูกใครไล่ออก เมื่อป่วยหรือว่าไม่มีเรี่ยวแรงไปทำงาน การจะมาเก็บภาษีจากบ้านที่เราผ่อนหมดแล้ว ก็เลยเท่ากับเป็นการลงโทษการวางแผนการเงินที่ชาญฉลาดของเราค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำตอนนี้ก็คือ ทบทวนการวางแผนการเงินค่ะ หากคุณกำลังจะเกษียณและวางแผนใช้มูลค่าจากบ้าน ให้รีบปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินนะคะ เพื่อดูว่ามีช่องทางทางกฎหมายอะไรบ้างที่สามารถจัดการทรัพย์สินให้ปลอดภัยจากภาษีที่อาจจะมาถึงนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการโอนทรัพย์สินหรือว่าการวางแผนมรดกนั่นเองค่ะ อีกเรื่องนึงที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเงินบำนาญค่ะเพื่อนๆ เงินทุกปอนด์ที่ถูกสะสมในกองทุนบำนาญของเราเนี่ยมาจากรายได้ที่ผ่านการเสียภาษีเงินได้มาแล้วเนาะเราทำตามกฎหมายจ่ายภาษีเข้าระบบอย่างถูกต้องมาตลอดชีวิตนะคะ ในเรื่องของการทำงาน เงินบำนาญเนี่ยก็คือตาข่ายนิรภัยสำหรับวัยเกษียณของเราค่ะ การที่รัฐบาลจะมาอ้างว่าเงินก้อนนี้โตเพราะโชค แล้วก็พยายามที่จะเก็บภาษีจากมันซ้ำอีกเนี่ย ก็เลยเป็นการเก็บภาษีซ้ำซ้อนที่ไม่ยุติธรรมนะคะ แล้วก็บั่นทอนความเชื่อมั่นต่อระบบการเงินของประเทศด้วยนั่นเองนะคะ สิ่งที่เราต้องทำตอนนี้ก็คือใช้สิทธิประโยชน์ภาษีที่มีอยู่ค่ะ รีบตรวจสอบว่าคุณได้ใช้สิทธิ์การออมในบัญชีปลอดภาษีอย่าง ISA เต็มจำนวนแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่าบัญชีเหล่านี้จะช่วยป้องกันเงินออมของคุณได้บางส่วนนั่นเองค่ะ แล้วก็ปรึกษาเรื่องการลงทุนนะ ลองสอบถามผู้เชี่ยวชาญว่าควรปรับแผนการลงทุนในกองทุนบำนาญให้เน้นไปที่สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำไหมเพื่อลดอัตราการเติบโตที่อาจถูกมองว่าเป็นกำไรที่ต้องเสียภาษีนั่นเองนะคะข่าวนี้สร้างความโกรธค่ะ แล้วก็ความกลัวอย่างกว้างขวาง เพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเนี่ยรู้สึกว่าถูกดูถูกแล้วก็ถูกทรยศนะคะ จากแนวคิดเรื่องโชคที่รัฐบาลนำมาใช้ พวกเขาจึงรวมตัวกันแสดงพลังทางการเมืองอย่างมากนั่นเองนะคะ จากข่าวเขาก็แนะนำนะสิ่งที่เราต้องทำในฐานะชุมชนก็คือใช้สิทธิ์ในการติดต่อสมาชิกสภาในพื้นที่ของเราเพื่อแสดงความกังวลนะคะว่า ภาษีเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคนทำงานหนักแล้วก็เสียภาษีมาตลอดนี่คือช่องทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการสร้างแรงกดดันทางการเมืองต่อรัฐบาลค่ะ แล้วก็จับตาดูงบประมาณนะคะ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องคอยติดตามกำหนดการประกาศงบประมาณของรัฐบาลอย่างใกล้ชิด เพราะว่า รายละเอียดภาษีทั้งหมดจะถูกเปิดเผย แล้วก็กลายเป็นกฎหมายในขั้นตอนนี้นั่นเองค่ะ เพื่อนๆ คะท้ายที่สุดแล้วนะ ไม่ว่านโยบายภาษีจะออกมาในรูปแบบไหน เราต้องไม่ยอมให้นักการเมืองคนไหนมาตัดสินว่าความสำเร็จที่เราสร้างมาทั้งชีวิตในสหราชอาณาจักรเป็นเพียงเรื่องของโชคชะตานะคะ เงินบำนาญแล้วก็บ้านของเราคือหลักฐานของความรับผิดชอบนะวินัยแล้วก็ความมานะบักบั่นของเรานี่ก็คือศักดิ์ศรีที่เราต้องช่วยกันปกป้อง แล้วก็การปกป้องที่ดีที่สุดก็คือการรู้เท่าทัน แล้วก็การเตรียมพร้อมในการรับมือนั่นเองค่ะ ถ้าอยากเดินเข้าสู่โลกของภาษีใหม่นะคะ แบบมือเปล่าและต้องการเพื่อนคู่คิดในการอัปเดตสถานการณ์อย่างละเอียดก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้หม่อมด้วยนะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง M Family Life in the UK ไว้เลยค่ะ วันนี้หม่อมขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ หม่อมจะมาอัปเดตทุกข่าวสารให้ได้ฟังกันแบบนี้ เป็นประจำเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในสหราชอาณาจักรให้ฟังแบบฉบับคนไทยที่อาศัยอยู่ใน UK เล่าให้เพื่อนฟังสบายๆแบบฉบับภาษาไทยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย